แล้ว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  ทำท่าน่ารักน่ารักนี้น่ารักน่ารัก
โอ้ไม่น่าเชื่อ ในเงาเสียงของลูกทุ่งคุณก็พอไปได้นะ
โอ้โหลาก่อน
ช่วงนี้ครับเรียนเชิญทานอาหารครับบุฟเฟ่ต์เปิดแล้วนะครับ
เชิญเชิญสมาชิกทุกท่านเลยครับ
ฟังเพลงเก่าๆบ้างใหม่บ้างสลับไปนะฮะ
เก่าอีกแล้วครับพบกับเก่าๆอีกแล้วครับ
ใจ มันไม่คลาย นิสัยมันคิดนักกัน เฝ้า อธิษฐานเมื่อวันวานจะหวนคืนมาใหม่ ก็เคยมีสัมผัส เดียวที่มันยังว่างนอนอยู่อาวรณ์มองเห็นภาพของเธอนอนยามค่ำคืนของเธอเจ็บที่นอนละเมอคิดถึงเธอ เฝ้า อธิษฐานเมื่อวันวานช่วยชีวา ก็เคยมีสัมผัส เดียว เลือนลาง ใจ ก็ยังอ้างว้าง
ช่วงนี้ในเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับรับประทานอาหารได้เลยนะครับเป็น
ที่ในวันนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้าเฝ้ารอคอยเธอ
มามาชิมชำกับน้ำกับทราย เย่เย่เย่ยังไม่อย่าช้า มามาสัมผัสมาเห็นด้วยตาสองตา ดาวแสงส่องฟ้ารอเพียงเธอ อยู่อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย อย่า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 หนีไปไหน อยู่อยู่ก็ติดติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สบายสบายไม่เบื่อไม่เหงา เธอกับเรา ฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุเล เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลา ลาลาลาในทะเลเย่เย่ ฮุลาฮุลา อยู่อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย อย่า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 หนีไปไหน อยู่อยู่ก็ติดติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สบายสบายไม่เบื่อไม่เหงา เธอกับเรา ฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุเล เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลา ลาลาลาเย่ฉันรักทะเล ฮุลาฮุลาเฮ้
ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสองท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรี ท่านผู้บริหาร พี่น้องชาวสาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านผมภูรินุชเอี่ยมประภานักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ค่ะดิฉันอัญชลีตีลบนักวิชาการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
เราสองคนได้รับมอบหมายนะครับให้มาเป็นพิธีกรของงานในค่ำคืนนี้ต้องขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่งานดาวประดับใจ The Paradise on the Beach ในค่ำคืนนี้วะ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่สวยงามความเป็น Paradise ความเป็นโอ้โหสวยงามทีเดียวนะ
มองไปเนี่ยถ้าใครไม่ได้มาอยู่บนเวทีไม่รู้นะโอ้โหสีสันแพรวๆมากวันนี้
ชุด เป็นไงฮะ บรรยากาศที่ท่านผู้มีเกียรติหลายท่านที่ทำงานด้วยความขมักเขม้นต่อสู้กับการงานมาตลอดแต่ละขวบปีนะครับวันนี้ได้มารีแลกซ์ได้มาพักผ่อนแล้วก็ได้แต่งตัวสวยๆงามๆกันในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ แล้วโชว์อลังการเมื่อกี้นี้เห็นไหมเห็นแล้วอยากเต้นเลยอ่ะโอ้โห
ผมเห็นหลายคนขยับเอวกันใหญ่เลย
ใช่
พิธีกรคู่ผมบอกว่าเต้นออกมาได้ไหม
อยากจะเต้นออกมาแทนเดินขึ้นมาเฉยๆแบบเมื่อกี้เลยอ่ะ
ครับสำหรับการแสดงเมื่อสักครู่นี้นะครับทางผู้จัดเตรียมมาพิเศษให้กับพวกเราทุกท่านนะครับชื่อชุดว่าพิซซ่าฮาวายขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงด้วยครับ
ค่ำคืนนี้เรามีอะไรกันมากมายเลยใช่ไหมคะ
โอ้โหกิจกรรมยาวเหยียดเพราะนั้นเราพูดมากไม่ได้ในวันนี้
ท่าทางจะอยู่ยันเช้า
ครับวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะให้เกียรติมาร่วมงานวันนี้ด้วยความตั้งใจจริงของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีทางผู้บริหารเองก็ดีแล้วก็ทีมงานทั้งหมดนะครับที่จัดเตรียมงานนี้เข้ามาอย่างเต็มที่แล้วก็เพื่อแสดงถึงมุทิตาจิตของผู้เกษียณอายุด้วยนะครับแล้วก็ได้มีการเลี้ยงฉลองในการทำงานของเราด้วยเพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียนเชิญผู้มีเกียรตินะครับอยู่ร่วมงานกับเรา
ค่ะ
ตลอดทั้งคืนนี้มีกิจกรรมมากมาย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านหายไปเนี่ย
เป็นไงครับ
คะแนนเสียงในห้องส่งมันอาจจะหายไปด้วยนะคะ
อ่า มีความสำคัญมีความสำคัญแน่นอนหลายท่านอาจจะรอคอยนะครับเอาละในโอกาสนี้นะครับต้องขอเรียนเชิญนะครับท่านนายแพทย์นรินทร์รัชพิชยคามินครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีให้เกียรติขึ้นมาเป็นตัวแทนของพวกเรานะครับกล่าวต้อนรับท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสองนะครับที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้รวมทั้งกล่าวถึง
ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องเพลงสักนานจับไมค์ไม่เป็นแล้วนะ เรียน ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสองนะครับ ท่าน อาจารย์นายแพทย์ประเสริฐหนูเจริญ นะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิงห์บุรี ท่านผู้อำนวยการอินบุรีท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชน ท่านสาธารณสุขอำเภอท่านหัวหน้ากลุ่มงานฝ่าย เจ้าที่สาธารณสุข และท่านแขกผู้มีเกียรติ ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เป็นช่วงเวลาที่พวกเรา นะครับได้ มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ในช่วงเวลาสามวันนะครับก็คือสาม สี่ ห้า นะ วัตถุประสงค์ของพวกเรานะครับ ก็คือได้มีโอกาสได้มาแลกเปลี่ยน นะครับทางด้านวิชาการและก็นวัตกรรม ร่วมกันนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆนะครับเช่นทัศนศึกษาก็ดี นะครับรวมทั้งภาคบันเทิงก็ดีนะครับเพื่อให้เรามีความ รักใคร่สามัคคีนะครับแล้วก็มีความผูกพันกันนะ และสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือในวันนี้จะเป็นโอกาสที่ จะได้มีโอกาสแสดงมุทิตาจิตนะครับ ต่อท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข นะครับแล้วก็ ข้าราชการของเรานะครับอีกหกท่านนะครับที่จะ เกษียณนะครับในวันที่หนึ่งตุลานะครับ ก็ ผมก็กราบเรียนทุกท่านว่า พวกเราโชคดีอย่างยิ่งนะครับที่ พวกเรานะครับมีผู้บังคับบัญชานะครับก็คือท่านผู้ตรวจราชการ เขตสองของเรานะซึ่งท่าน เป็นทั้ง ผู้บังคับบัญชานะครับเป็นทั้ง อาจารย์นะครับเป็นทั้งพี่ นะครับซึ่งดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะครับพวกเราได้รับความกรุณาความเมตตา นะครับจากท่านเสมอมานะแล้วก็ท่าน ดูแลพวกเราเนี่ยนะครับผมเชื่อว่า ดีที่สุดนะครับเท่าที่พวกเราเคย มีท่านผู้ตรวจราชการนะครับที่ดูแลพวกเราใกล้ชิดขนาดนี้ นะครับแล้วก็ ทุกเรื่องนะครับปรึกษาท่านได้หมดทุกเรื่องนะแล้วก็ท่านก็ถ่ายทอดทุกอย่างให้พวกเราได้ รับทราบนะครับงั้นโอกาสนี้นะครับให้พวกเราขออนุญาตพวกเราปรบมือดังๆนะครับให้กับท่านผู้ตรวจราชการของเรานะครับ ด้วยความรักด้วยความรักและเคารพอย่างยิ่งนะครับจากหัวใจของพวกเราชาวสาธารณสุข นะครับจังหวัดสิงห์บุรี นะครับก็ขอต้อนรับนะครับท่านผู้ตรวจราชการและก็ท่านข้าราชการที่เกษียณนะครับรวมทั้งทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน ดาวประดับใจ at at Paradise on the Beach ในคืนนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอขอบคุณท่านนายแพทย์สาธารณสุข
แก่พี่น้องประชาชนชาวสิงห์บุรีและก็ทั่วประเทศนะครับที่ต้องถึงเวลาที่เกษียณอายุไปนะครับก็เป็นเรื่องที่พวกเรายังคง มีอยู่ในความทรงจำและก็จดจำอยู่เสมอนะครับ
ซึ่งในปีนี้นะคะเรามีผู้เกษียณอายุทั้งหมดหกท่านด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาทราบรายละเอียดกัน
ใช่ครับ ครับ
โดยการที่เราจะพาทุกท่านไป ชม วี ที อาร์ นะคะเรื่องของเรื่องราวของแต่ละท่านว่าท่านมีเรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ครับ เป็นอย่างไรบ้างและในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมชม วี ที อาร์ ของผู้เกษียณอายุพร้อมกันครับ
ค่ะขอเชิญชมค่ะ
ผู้เกษียณอายุทั้งหกท่านนะครับ
ค่ะเพราะว่าระยะเวลาต้องยาวนานอย่างแน่นอนกว่าจะถึงวัยเกษียณอายุเพราะว่านับตั้งแต่เริ่มบรรจุก็น่าจะประมาณยี่สิบเนาะ
ครับ
เดินทางมาจนถึงอายุ หกสิบปีนะคะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานเหลือเกินแล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองนี้มากเหลือเกินครับ
ค่ะสำหรับเสียงผู้ขับเสภาที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นเสียงของคุณพรสุดาคล้ายสุขเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสิงห์ค่ะ
ครับแล้วก็ประพันธ์โดยคุณยันยงนาคมาครับ